กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน แล้ววันนี้มาพบกับพวกเรา AVcenter และหนังที่เราจะมาสปอยวันนี้ชื่อเรื่องว่า ได้ทีขอใส่ครูใหญ่โชว์พาว และ อี พี นี้สนับสนุนโดย แอดโปรแปดแปดแปด เอส ตามรายละเอียดด้านซ้ายบนที่คุณเห็นเลยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมหนังนั้น ฝากท่านผู้ชมที่รักทุกท่านกดไลค์กดติดตามพวกเราด้วยนะครับ หากพร้อมดูหนังกันแล้วก็ไปรับชมหนังกันเลย
คำเตือน เนื้อหาต่อไปนี้มีการสปอยเนื้อเรื่องของหนังและมีเนื้อหา สิบแปด บวก ถ้าใครยังอายุไม่ถึงก็ชวนพ่อแม่มานั่งดูด้วย หากใครไม่ชอบรู้เรื่องราวของหนังก่อน โปรดปิดคลิปนี้ นี่คือคำเตือน แต่หากอยากดูมันก็ดูดิวะ จะไปรออะไร ขออภัยหากมีคำไม่สุภาพและข้อมูลไม่ครบถ้วน หากพร้อมดูหนังกันแล้วก็เตรียมทิชชู่ให้พร้อมแล้วขัดคีย์บอร์ดด้วยนะครับ
เปิดเรื่องมานางเอกของเรากำลังทำกับข้าวอยู่ในครัว และสามีของเธอกำลังนั่งอยู่บนโต๊ะ และกำลังจะไปทำงาน หนังก็เล่าว่าสามีของนางเอกทำงานที่บริษัทไฟฟ้าแห่งหนึ่ง สามีของนางเอกกับนางเอกแต่งงานกันมาแล้วหกปี และมีลูกสาวอยู่หนึ่งคน อายุห้าขวบ ทั้งคู่เจอกันที่ที่ทำงานของสามีนางเอก หลังจากเดทกันไม่นาน นางเอกก็ท้อง ทั้งคู่เลยแต่งงานกัน แบบว่าปุ๊บปั๊บเลย ระหว่างที่สามีของนางเอกกำลังจะออกไปทำงานนั้น นางเอกก็ถามสามีว่า ลูกของเราเข้าอนุบาลแล้วนะ สามีนางเอกก็ตอบกลับไปว่า นั่นสินะ เร็วจริงๆเลย นางเอกก็บอกว่า ลูกเราเรียนเร็วกว่าคนอื่น ก็จะเลื่อนชั้นเรียนขึ้นไปได้เร็วกว่าเด็กรุ่นเดียวกันนะ แล้วปีนี้ฉันก็เป็นสมาชิกสมาคมผู้ปกครองด้วย และสามีของนางเอกก็ออกไปทำงาน และหนังก็ตัดมาเช้าอีกวัน นางเอกกำลังนั่งคุยกับครูใหญ่ของโรงเรียนอนุบาลที่ลูกเธอเรียนอยู่ นั่งคุยกันอยู่ที่โต๊ะในบ้านของนางเอก คุยไปสักพัก สามีของนางเอกก็ตื่นขึ้น และเดินออกมา นางเอกจึงได้แนะนำให้สามีรู้จักกับครูใหญ่ แนะนำตัวกันเสร็จ นางเอกก็บอกว่าเรามีกิจกรรมขุดมันฝรั่งนะ เลยให้ครูใหญ่มาประชุมที่นี่ เพราะฉันเป็นสมาชิกชมรมผู้ปกครอง และทั้งสามคนก็นั่งประชุมกัน และหนังก็เล่าว่า จากวันที่ประชุมกันเสร็จ นางเอกก็เริ่มออกไปประชุมบ่อยขึ้นจนผิดสังเกต รวมความสนุกและกิจกรรมมากมาย แอท พี อาร์ โอ แปดแปดแปด เอส แถมยังแต่งตัวแต่งหน้ามากขึ้น และหนังก็ตัดมาคืนหนึ่ง ทั้งสามคนกำลังนั่งฉลองกันอยู่ ถึงงานโรงเรียนที่ลูกสาวของนางเอกและสามี ได้แสดงเป็นเจ้าหญิง และแสดงได้อย่างสวยงาม ฉลองกันไปสักพัก สามีของนางเอกก็ขอตัวไปนอน ผู้ใหญ่และนางเอกก็นั่งกันอยู่สองคน และหนังก็เล่าว่า คืนนั้นหลังจากที่สามีของนางเอกเข้านอนสักพัก เขาก็ตื่นขึ้นมาเพราะปวดชิงช่อง เมื่อเขาเดินออกมาจะเข้าห้องน้ำ ก็เจอเข้ากับนางเอกกำลัง เอ่อ กินฮอทดอกอย่างหิวโหย สามีนางเอกเลยแอบดูอยู่ สักพักครูใหญ่ก็เดินออกมา เพราะจะคุยโทรศัพท์ และบอกนางเอกว่าเดี๋ยวจะมาใหม่นะ เมื่อครูใหญ่ไปแล้ว สามีนางเอกจึงเดินมาข้างหลังนางเอก นางเอกเมื่อรู้ตัวว่ามีคนยืนอยู่ข้างหลัง และหันมาเจอสามีตัวเอง ก็ตกใจมาก แต่ก็พูดอะไรไม่ออก และหนังก็ตัดมาที่นางเอกกำลังนั่งคุยกับสามีของเธออยู่ สามีเธอทุบโต๊ะและตะโกนขึ้นมาว่า บอกมา มันเกิดอะไรขึ้น นางเอกก็กลัวและเริ่มเล่าให้สามีเธอฟังว่าเหตุการณ์มันเริ่มตั้งแต่ฉันเป็นสมาชิกผู้ปกครองและทำกิจกรรมขุดมันฝรั่ง และหนังก็เล่าย้อนไปวันที่ครูใหญ่มาประชุมที่บ้านเรื่องขุดมันฝรั่งตอนสามีเธอออกไปทำงานและครูใหญ่ก็ถามนางเอกว่าเป็นสมาชิกชมรมผู้ปกครองแล้วมีเรื่องอะไรก็บอกผมได้เลยนะ ผมจะจัดการให้นางเอกจึงบอกครูใหญ่ไปว่า ถ้าฉันบอกคุณอย่าไปบอกใครนะและเธอก็เล่าให้ครูใหญ่ฟังว่า แม่ของเด็กอีกคนไม่ค่อยชอบฉันเท่าไหร่ ชอบกลั่นแกล้งฉันตลอดเวลาที่ฉันจะจัดกิจกรรมครูใหญ่จึงบอกว่างั้นเดี๋ยวผมจะจัดการให้และหนังก็ตัดไปอีกเดือนก่อนจะมีงานกิจกรรมที่ลูกสาวเธอได้แสดงเป็นเจ้าหญิงนางเอกได้เข้าไปคุยกับครูใหญ่ ที่ห้องครูใหญ่ในโรงเรียน ครูใหญ่ก็บอกว่าผมจัดการเรื่องแม่ของเด็กคนนั้นให้แล้วต่อไปนี้เธอจะไม่โดนแกล้งอีกแล้วนะ และครูใหญ่ก็เริ่มปูไต่ใส่นางเอก นางเอกตกใจและพยายามจะออกจากห้องครูใหญ่ ครูใหญ่จึงบอกว่าถ้าเธอออกไปฉันจะไม่ให้ลูกสาวของเธอแสดงเป็นเจ้าหญิงเธอจะทำลายความฝันวัยเด็กของลูกเธอได้เหรอ นางเอกเมื่อโดนกดดันแบบนี้ก็เข้าทางครูใหญ่จนได้ แล้วก็จบไปแล้วนะครับกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า ได้ทีขอใส่ครูใหญ่โชว์พาว สำหรับหนังเรื่องนี้เจ้าครูใหญ่ตัวแสบของเราเสร็จไปทั้งหมดห้าน้ำส่วนคะแนนความเสี่ยวนั้นเอาไปเลยครับทิชชู่สิบสามกล่องหากใครชื่นชอบพวกเราฝากกดไลค์เป็นแรงเชียร์และฝากกดเรียนเป็นแรงใจอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะสนับสนุนพวกเราง่ายๆเพียงแค่สนับสนุนสปอนเซอร์ของเรา แอทโปรแปดแปดแปด เอส ตามไลน์แอดด้านซ้ายบนที่คุณเห็นเลยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนสวัสดีครับ